สูตร 2 ตัวล่าง ลาวพัฒนา วันที่ 7 มีนาคม 2568 ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูการคำนวณตัวเลขลาวพัฒนา 2 ตัวล่าง ก่อนอื่นมาดูตัวเลขจากงวดที่แล้ว สำหรับตัวเจาะไม่เข้านะครับ ในสูตรที่ 1 ของงวดที่แล้วนะครับ ออก 21 หลุดนะครับ สำหรับสูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 งวดที่ผ่านมาออก 21 สูตรนี้ก็หลุดนะครับ งวดที่แล้วยังไม่มีสูตรที่เข้านะครับ มาดูสูตรที่แอดเตรียมมาใหม่นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 2 สูตร เริ่มจากสูตรที่ 1 นะครับ สถิติ 7 งวดต่อเนื่อง งวดแรกเลข 9 เลข 0 และเลข 1 ออก 96 เข้าในเลข 9 ต่อมาเข้าในเลข 6 งวดต่อมาเข้าในเลข 4 และเลข 5 นะครับ ต่อมาเข้าในเลข 8 และเลข 9 ต่อมาเข้าในเลข 4 นะครับ แอดจะคำนวณให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้ข้อมูลตัวเลข 4 ตัวลาวพัฒนานะครับ สำหรับหลักการคำนวณใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย 2 ครั้ง และบวก 6 คงที่นะครับ ได้ 4 บวก 9 บวก 9 และบวก 6 คงที่ ผลบวกเท่ากับ 28 ในเลข 8 บวก 1 แต้ม เลข 9 บวก 1 แต้ม ได้ 10 ได้เลข 0 ได้เลข 8 เลข 9 และเลข 0 นะครับ ผลออก 04 เข้าในเลข 0 ต่อมาคำนวณเป็นตัวอย่างให้ดูวันนี้นะครับ ได้ 4 บวก 1 บวก 1 และบวก 6 คงที่ ผลบวกเท่ากับ 12 ได้เลข 2 เลข 3 และเลข 4 นะครับ ผลออก 21 เข้าในเลข 2 ต่อมาคำนวณในงวด 7 มีนาคมนะครับ ได้ 1 บวก 0 บวก 0 และบวก 6 คงที่ ผลบวกเท่ากับ 7 ได้เลข 7 เลข 8 และเลข 9 นะครับ รอผลวันที่ 7 มีนาคม 2568 นะครับ สำหรับสูตรที่ 1 ได้เลข 7 เลข 8 และเลข 9 นะครับ ต่อไป มาดูในสูตรที่ 2 สูตรใหม่นะครับ สถิติ 7 งวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มจากงวดแรกในเลข 7 เลข 8 เลข 9 ออก 96 เข้าในเลข 9 งวดต่อมา เข้าในเลข 7 ต่อมา เข้าในเลข 5 ต่อมา เข้าในเลข 8 และเลข 9 นะครับ ต่อมา เข้าเลข 4 มาดูแอดคำนวณให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ หลักการคำนวณใช้หลักพันบวกกัน 4 ครั้ง และบวก 1 คงที่นะครับ ได้ 2 บวก 2 บวก 2 บวก 2 และบวก 1 คงที่ ผลบวกเท่ากับ 9 ได้เลข 9 บวก 1 แต้ม ได้ 10 ได้เลข 0 บวก 1 แต้ม ได้ 1 ได้เลข 9 เลข 0 และเลข 1 นะครับ ผลออก 04 เข้าในเลข 0 ต่อมาคำนวณให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้ 0 บวก 0 บวก 0 บวก 0 และบวก 1 คงที่ ผลบวกเท่ากับ 1 ได้เลข 1 เลข 2 และเลข 3 นะครับ ผลออก 21 เข้าในเลข 1 และเลข 2 นะครับ ต่อมาคำนวณในงวด 7 มีนาคมนะครับ ได้ 2 บวก 2 บวก 2 บวก 2 และบวก 1 คงที่ ผลบวกเท่ากับ 9 ได้เลข 9 เลข 0 และเลข 1 นะครับ รอผลวันที่ 7 มีนาคม 2568 นะครับ สำหรับสูตรที่ 2 ได้เลข 9 เลข 0 และเลข 1 นะครับ มาสรุปตัวเลขในงวดนี้นะครับ เลขเด่นล่าง แอดให้เลข 0 และเลข 8 นะครับ ตัวเลขสูตรที่ 1 จับคู่กับสูตรที่ 2 ได้ 79 70 71 89 80 81 99 90 และ 91 นะครับ เลขเด่นเลข 0 ได้ 70 80 90 เลข 8 ได้ 89 80 และ 81 นะครับ ส่วนตัวเลขที่ตรงกันกับชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่แอดลงไว้แล้วทางช่องนะครับ จะมี 89 นะครับ ที่ตรงกัน เป็นตัวเลขที่เด่นที่สุดของแอดสำหรับล่างในงวดนี้นะครับ รอผลวันที่ 7 มีนาคม 2568 นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ